โอ้โห มีแค่อังกฤษกับรัสเซีย yes เค
ไม่เป็นไร ก็ <laughs> ไม่สนเราอยู่ในช่วงยุคหนึ่งเก้าแปดเก้า หนึ่งสัปดาห์ต่อมาปัจจุบันในเดือนเมษาแล้วเมื่อกี้เดือนมีนาใช่ไหม ไหนหันมาดิ หันมาดิ หันมาดิหันมาดิ เอ้ยโมเดลดีนะโมเดลดี อู้ เปลี่ยนโมเดลดีโมเดลดี อันนี้ล็อบบี้สวัสดีครับ เอ้ย พี่ควรปิดเพลงก่อนว่า <laughs> กูจะดับ โอเค
โอ้โหเพลงสบายมากพี่
ใจ
อ้าวแม่ง
ไป <coughs> ที่ห้อง
สองศูนย์ห้าป่ะ
ใช่ไป อ๋อ อ๋อวิ่งเลยด้วยสุดยอดสุดยอดสุดยอด ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ โอเคขยะ
พี่พวกฉันรู้ว่าคุณกำลังจะย้ายออกไปดังนั้นโปรดอย่าลืมทำสิ่งเหล่านี้ตรวจสอบและเก็บสิ่งของทั้งหมดในตู้เสื้อผ้าทำความสะอาดสถานที่แห่งนี้และนำขยะออกไปทิ้งจัดเตียงหากคุณยังไม่ได้ทำ
อย่าโยวิ่งมีบทสุดยอด นึกว่าแค่ฉากเฉยๆนะ
คนเลขหนึ่งนี้มีถุงขยะในมือเปล่า
ไม่ ไม่มี เอ้ยพ่อหนุ่ม เดี๋ยวคุยดิ พ่อหลอกินอะไรกูยังไม่เคยคุยกับมึงเลย <laughs> เอาขยะไปให้เอาขยะไปที่ บ้านไม้ ตัวยามันอยู่นี่เองเหรอ
เอ้ย หัวเขามีบาร์โค้ดด้วยเหรอ
ไอ้มึงมาเก็บมานี่ก่อนดิ
เก็บไร
เก็บกอง
กล่องหัวแกเนี่ย
<laughs>
เก็บไปอีกดิมันเก็บได้เยอะรู้ว่าไม่เดินเข้าเดินออก
โอเคเสร็จแล้ว <coughs> เสียงอะไรวะ จะปิดประตูนี้ไปขึ้นไปชั้นบนดิ ไม่ชอบบ้านแบบนี้เลยว่ะมันน่ากลัว
หลายห้องเกิน
โหสาขาเซนแบบเจ้ามังกรเป็ด ไม่ใช่ละไม่ได้ไปเปิดไฟเดี๋ยวไปเลยไปเลยไปเลย มึงเอาจริงเดี๋ยวแม่งเล่นมังกรเนี่ย
เราจะไปดูคลิปเราต่ออยากจะให้จำตัวนี้เอาไว้ว่าเราได้เริ่มสติไม่ค่อยเริ่มอยู่กับตัวหลุดโฟกัสและมันก็จะหลุดโฟกัสไปยังเกมไปยังแบบหนึ่งเลย
จะมาแล้ว
ก็เหี้ย ปิดอันตัวเอง อุ้ยใครอะไปดูดิไปดูดิ หายไปแล้ว อุ้ยอุ้ยฆาตกุยฆาตกุย ว้า
โดนเสียบ
ฆาตกุย อ้าว เอากูรอด กูรอดได้ไงเมื่อกี้กูนึกว่ากูตายแล้วเมื่อกี้กูแอบอยู่ตู้โดยไม่รู้ตัว ฆาตกุยหายไปแล้ว โอ้ยเฮ้ยไอ้ยังอยู่กูโอ้โห
ป่วยมีงี้ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ไม่มาหรอกไอ้ โอ้ตัวนี้ล้มตัวนี้ล้มกูจะ ขึ้นก่อน โอ้ยหนัก หนักหนัก โอ้ยอยู่ดี โอ้ แล้วก็ตกไป กูจะ โอ้ยกูจะ ตัวกด E ด้วย ว่ะ โอ้ยสิได้ ก็ไปหาวิ
มันอยู่บนชั้นสองใช่ปะแต่กุญแจเราอยู่บน
วิ่งหนี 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 มันอยู่แถวห้องครัว มันอยู่แถวห้องครัวมันออกไปแล้ว มันกำลังขึ้นไปนั่นน่ะ ไปแล้ว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนแต่กุญแจอยู่กูดิ
วิ่งมาได้เลยเปล่า
ยังน่าจะยังอยู่ข้างบนอยู่
เฮ้ย มันอยู่กับกูมันอยู่กับกูไปใน ชั้นสองแล้วมั้ง
ขึ้นไปแล้วมัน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 ขึ้นไปแล้วเปิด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 
สุดยอดเอาไปได้แล้ววิ่งหนี
แค่นี้ต่อ
เดี๋ยวทำไมมาสด slow motion วิ่งหนี ระวังต้นไม้ด้วยวิ่งหนีกูไม่สน
โอ้ย
วิ่งเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกู เดี๋ยวว่าจะตายแล้วมันจำนี่เอง ฮัลโหล ฮัลโหลคือให้ทำอะไร
กด เอ ดี รัว
กดรัวอย่างนั้นเหรอ ไม่ชอบเลยอ่ะไม่ชอบเลยนะอ๋อไม่ชอบเลยอ่ะ
ๆออกมาได้ยัง
ทำไมกูไม่เห็นมีอะไรเลยมันนิ่งมากแม่ มันนิ่งเลยอ่ะทำไมวะกู
ไม่ขยับเลยเหรอ
มันไม่ขยับเลยอ่ะ อ้าวไม่ใช่บั๊กก่อน
จริงไหมเนี่ย
เออกูเล่นมันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในห้องใต้ดินนี่นะ
ห้องใต้ดิน
ก็อยู่ห้องใต้ดินเหมือนกันนั่นแหละแต่กูกด เอ ดี มาเรื่อยๆกูก็ออกได้นะ
กูกดแล้วกดไม่กดเรื่อยๆเหมือนมึงนั่นแหละแต่มึงไม่ออกไปไหนแล้วตอนนี้กูก็เห็นฆาตกรอยู่ตรงหน้ากูเลยเนี่ย
รู้กูต้องไปช่วยมึงวะ
เออไหนลองเลย เฮ้ยมันออกไปแล้ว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 โอ้กูนึกว่าบั๊กมันไม่ได้บั๊ก โอเคมันได้แล้วได้แล้ว มันออกแล้วเราอยู่คน อ๋อกูอยู่ใต้หลังคาดีว่ามันอยู่ใต้ดินใช่ไหมล่ะ
อืมขึ้นมาบนบ้านแล้ว
มันลงไปละ เฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ อุ้ยฆาตกรนี่ว่ะ <laughs> กูนึกว่าเพื่อนตัวเอง
ไม่ทำอะไรหาทางออกไปจากที่นี่เหรอ
ฆาตกรอยู่กู หาได้ ฆาตกรมันอยู่ข้างๆแล้วกูอยู่ข้างบน เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
โดนไล่ล่าประตูห้องใต้ดินนั้นคงจะเปิดออกไปข้างนอกฉันต้องเปิดมันก่อน คืออะไร
ไอ้ มีรหัสด้วย
กล่องฟิวส์ฉันต้องกลับไปที่ห้องใต้ดินพร้อมกับอะไรบางอย่างที่สามารถตัดสายไฟได้อ๋อใช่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 
อี กูใส่รหัสมั่วแล้วเปิดได้เฉย เลย เยอะมาก อยากกดอีกูไม่รู้เลยฆาตกรอยู่ไหน
ดูกู้เนี่ยนะ
รู้มั้ย
จะอยู่ชั้นล่างนะ
กูรู้สึกฆาตกรอยู่กูไงไม่รู้ กูแอบ เจออะไรครับเนี่ย
เจอกุญแจหรืออะไรบ้างยังครับ
เจออะไรไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ อ๋อขนม เสร็จกับเพื่อน I need to stay up on something ใครไม่เปิดแก้ไว้น่ะ โอ้ยยิ่งกว่ายังไม่จำสแกร์ใส่กูตกใจหมดเลย กลับมาแล้วจ้า เว้ย เฮ้ยกูเจอเพื่อนเลยแล้วไม่ได้เชื่อได้ค้อนมาเอาค้อนไปทำอะไร
เอาไปทุบหัวแม่งก่อนเลยนะครับ
เฮ้ยเพื่อนระวัง <coughs> ไปอยู่ตรงแกะใกล้ตู้นะเนี่ย มีของไหม
ออกมาเถอะ นะ
เนี่ย
ของอันนี้ยาเต็มไปหมดแล้วเก็บไม่ได้เก็บไปแล้ว
อ๋อ ได้ใช้ยาแล้วแหละ
กูใช้ไปได้แค่สองอันอะ เออไปข้างบน เรามีค้อนน่าจะเอาไปทุบอะไรสักอย่างดิ
ถูกบอมผีไม่ผีอะไรวะ เปิดไม่ได้มัน เปิดไม่ได้มันอยู่ข้างบนมา กูทุบผีไม่ได้
ทุบผีได้ที่ไหนได้
มันไร้ประโยชน์วะทุบได้มันจะดีวะ
มันต้องเอาไปทุบอะไรสักอย่างไง เอาไปทุบมันได้ที่ไหนแล้วเกมพวกนี้ถ้าจะฆ่ามันก็ใช้ปืนอย่างเดียว
กินยาแบบ กินยาโอ้โหควันแผลนี่ไหวกินยาเลย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ลองขึ้นลองขึ้นไปข้างบนดู
ฉันอยู่ข้างบนนะ
อ่าคิดแต่คิดแต่
เอานี่ทุบไม่ได้หรอ
แค่นั้นนะดิมันทุบได้เว้ย กูจะโดนดักแล้วกูจะโดนฟันภายในสามสองหนึ่งโอเคไม่มี มามานี่หน่อยมานี่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง สำรวจแป๊บเฮ้ยเจอกูตาไฟวะกูแจวะกูเจอกุญแจมากูเก็บไว้
เจ้ากุญแจเก็บไม่ได้งั้นเหรอ
หอย แม่วัวเธอ
มึงทิ้งอะไรสักอย่างไปแทนก็ได้แล้วเก็บกุญแจ
เปิดอะไรวะโอเค โอเคได้แล้วกูจะตายวะ
แล้วมึงทิ้งอะไรไปมึงตอบกูที
ทิ้งคอน
ทิ้งหา
ชยาชยา ใช้ไม่ได้ควาย
ไม่ใช่ว่าเลือดเต็มอยู่เหรอ
เต็มเชี่ยอะไรหน้าแดงอยู่แต่กูใช้ไม่ได้เอ้ย
กดค้าง
กูเลวใช้ไม่ได้ วิ่งแล้วไอ้แซดกูไม่สนแล้ว เรียกมาไปทาง
ฆาตกรกำลังเดินตามมึงไปอ่ะ
จริงเหรอ
เออ เดินไปทางเดียวมึงเลย
ขนลุกขุมผมเจ้าแจเอามาใช้กับกล่องเชี่ยนี่ไม่ได้แล้วเอามาใช้กับอะไรอ่ะใช้ไม่ได้ What อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างบนกูไปไหนไม่ได้เลยนะ
มันอยู่ข้างล่าง อยู่ตรงบันได
ไม่ได้ มันมาชิหายเลยนะมาเร็วกว่า โอ้
กุญแจ เปิดนี่ไม่ได้
คุณลูกขุนพองคุณลูกขุนพองคุณลูกขุนพองนะคุณลูกขุนพองนะ กูโดนทีเดียวกูจะตายไหม ห้องนี้มันถูกกัน เออ
ออกไปได้แล้ว มันเดินลงไปชั้นด้านล่าง แล้วมันก็กลับขึ้นมาด้านบนอีกรอบ
ผีแม่งเต้นดีจริงๆ <laughs> มันก็รีบเกินเพิ่งมาเพิ่งมาเดี๋ยว
อยู่ชั้นล่างเพราะว่าที่ประตูเปิดไม่ได้ เป็นอะไร
มันอยู่ห้องนี้เลยเนี่ย
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งโอเคออกมา
อ่ะ
ไปกันลงอีกทางเลยดีกว่าไป
ไหนทางไหน
มันขึ้นมาแล้วช้าออกมา
ทางมันอยู่ไหน
วิ่งมาหากู
อ่ะ
ไป ใช่ห้องใต้บันไดปะที่เปิดไม่ได้ลองเปิดดิ
มืด
เชี่ยถึงกุญแจยัง
ถึงแล้ว หรือมันไม่ใช่กุญแจ มาแล้วไอ้สัส โอเควิ่งสวนกับกูขอบคุณมาก เอาเก้าอี้ไปทำเหี้ยอะไรวะ
เอาเก้าอี้มาได้เหรอ
เอาได้ในห้องหนึ่ง bathroom bathroom อยู่ไหนยี่อยู่สาย
อยู่ข้างล่าง
อ๋อแล้วมันขึ้นมาหมดเลยวะ
เก็บไปแล้วใช่ไหม
เก็บแล้ว
เก็บแล้ว
เออ นี่
โอเคปะ มานี่
นำทางดิ
เอาเก้าอี้มาวาง
เอ๊ะ
ดีมาก
เน็ตอัพ ขึ้นก่อนเลย อย่างที่สุดได้ไปต่อ เจอเลือด
ไม่ไปทางนี้คือทางแรกที่กูออกมาเลย
อะไรวะเนี่ย
จะไปทางเลือดทำไมล่ะ โอเคเปิดกดผิด
อ่ะอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ
กุญแจเปิดห้องนี้ไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้
กุญแจเหรอ
อะไรอะไร อะไร
หากคุณเห็นข้อความนี้ฉันคงตายแน่เออเรื่องมึงนั่นคือกุญแจที่ฉันขโมยจากเข็มขัดของเขาจากที่ฉันเข้าใจมันจะช่วยคุณเปิดกล่องเครื่องมือในห้องใต้หลังคาเขามีเครื่องตัดเหล็กเก็บไว้ในนั้นขอให้โชคดีกับใครก็ตามที่กำลังอ่านข้อความนี้อยู่
โอเคไปเอาแล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ
และกุญแจที่มึงได้มาเอาไปทำอะไรวะ
ก็ไม่รู้
มึงไง
ไปแอนิเมชันดีเวอร์
แม่งดักอยู่หน้าห้องเลยเหี้ย
ไม่รู้อ่ะมันอยู่ในดิสโป
เปิดคุณตัดเหล็กไป
เอ้ย ไม่รับรู้อะไรได้นะ ว้าว
ก็อยู่นี่ปะวะ
โอ้ย
ขอให้มึงรีบกลับมาที่ห้องเดี๋ยวนี้เลย
มันมันอยู่แถวกูแล้วนึง
ดี มาก
อืม Animation River อืมอืม
เหมือนมีคนกำลังมานะ
อืม ไม่รู้
ตัดอยู่
กูจ่าเลย
ไปดิ
กูจ่าเลย
เปิดประตู กุญแจอยู่มึงอ่ะ
เปิด
อ๋อมันมาพอดี
โอเคมัน เป็น
Final time
มันเป็นกุญแจทางออกเนี่ยจบเฉย
อ๋อก็โอเคก็โอเคแบบนี้ก็โอเค นะเหี้ยจบแล้ว โอ้เสียงเพลงดังเกิน เออไอหก พี เอ็ม นี่แมปคนไทยสร้างใช่ปะ
เออ
เอาดิเอาดิ ต่อดิ
อี ตอนนี้วะ
ต่อดิมันก็ต่อดิ
กูจะไหวไหมแบบวันไหน
ทำไมกลัวผีนางรำเหรอ กลัวผีมครู กลัวผีอะไร
กูกลัวผีไทยหมดเลยกูกลัวผีไทยหมดเลย
มา มาเข้ามา
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง ขอตั้งสมาธิไป แบบหนึ่งเป็นแบบของคนไทยเหมือนกันแต่ว่า มันเป็นแบบนิติอะแต่มันไม่วางจำหน่าย
งั้นก็เข้ามาเล่นแบบนี้ก่อน
ไม่ใช่ ไม่กูต้องเล่นด้วยเหรอ
เร็วๆๆจะได้มีคลิปต่อ
เดี๋ยวเรามากูนัก
เราจะได้มีคลิปทำต่อไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆอย่าให้มันขาดตอนเดี๋ยวคนดูร้องไห้
ไอ้เหี้ยกูเจอเอเลนเยเกอร์มึง
ไม่ได้พูดพูดใจเย็นๆเออตอนนี้กูเจอโจโจ้เนี่ย